สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิศีลข้อห้าในพุทธศาสนาที่ห้ามมิให้ดื่มสุราเมรัย แต่นอกจากจะผิดศีลแล้วก็ยังมีกฎหมายควบคุมไว้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านผู้ขายและผู้ดื่มโดยจำกัดวันเวลาสถานที่การซื้อขายเอาไว้อย่างในสวนสาธารณะแห่งนี้ที่ความเก่ายังไม่หายความใหม่ก็เข้ามาแทรก ทำผิดกฎกันซ้ำๆซากๆเห็นกฎหมายเป็นเพียงแค่ตัวอักษร ดูจากร้านค้าสะดวกซื้อแห่งนี้ที่ตั้งอยู่หน้าสวนสาธารณะเป็นสถานที่ของทางราชการที่จัดไว้เพื่อการพักผ่อนของประชาชนโดยทั่วไป เป็นปอดของคนกรุงเทพแต่กลับมีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สิ่งของมึนเมาทุกชนิดอย่างเปิดเผยขายในสถานที่ห้ามขายแถมบางรายยังลักลอบขายโดยไม่มีใบอนุญาตแบบไม่เกรงกลัวกฎหมาย เหมือนที่ว่าทำอะไรตามใจคือไทยแท้ คนซื้อก็สามารถเดินเข้าไปหยิบไปเลือกจ่ายเงินแล้วเดินออกมาได้อย่างง่ายดายลืมไปแล้วใช่ไหมว่าสถานที่แบบนี้ก็มีเยาวชนอยู่ด้วย บุหรี่ก็ไม่น้อยหน้ามากับเขาด้วย หวังจะมาเพิ่มขยะแล้วยังจะเพิ่มมลภาวะทางอากาศให้กับสิ่งแวดล้อมอีก เป็นที่ทราบกันดีว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นต้นกำเนิดของอาชญากรรมหลายๆประเภทตั้งแต่ทะเลาะตบตีไปจนถึงอุบัติเหตุ แถมยังเป็นผลกระทบต่อทัศนียภาพและทัศนคติของนักท่องเที่ยวและคนไทยที่มาพักผ่อนในสวนสาธารณะแห่งนี้ ทีมงานอย่าทำก็หวังว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะเข้ามาดูแลและมีมาตรการในการจัดการและควบคุมกฎระเบียบให้ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่นะครับ ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลล้วนเกิดจากจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสังคมของทั้งผู้ซื้อผู้ขายและคนบังคับใช้กฎหมายเคารพกฎรักระเบียบมีวินัยประเทศไทยเจริญ ท่านสามารถร้องเรียนผู้ทำผิดได้ที่ธานินสามสีเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ หก สอง สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด หก หก หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก หรือที่อีเมลอย่าทำทีวี แอท จีเมล ดอท คอม และที่ Facebook slash อย่าทำทีวี